สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆหลายคนมักจะพบกับปัญหาที่ไม่คาดคิด นั่นคือ iPhone iPad หรือ iPad Pro ของเพื่อนๆ ที่เสียบชาร์จเอาไว้ตอนกลางคืน พร้อมต่อ Wi-Fi เอาไว้ด้วย ตื่นเช้ามามีการอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันใหม่โดยอัตโนมัติเฉยเลยครับ แบบไม่ได้ขอ ซึ่งเกิดจากการที่ระบบดาวน์โหลดไฟล์อัปเดตมาโดยอัตโนมัติ และถ้าเราไม่ได้เลือกปิดการอัปเดต ก็จะทำการอัปเดตให้กับเราโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ จากเดิมก่อนหน้านี้ เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะทั่วไป แตะรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วแตะคำสั่งรายการอัปเดตอัตโนมัติด้านล่าง เพื่อนๆจะพบกับสวิตช์รายการอัปเดตอัตโนมัติ เมื่อเปิดสวิตช์นี้เอาไว้ iPhone iPad หรือ iPad Pro ของเราจะติดตั้งรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ในตอนกลางคืนโดยอัตโนมัติ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จครับ โดยเราจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนที่จะติดตั้งรายการอัปเดตเครื่องของเรา และเราต้องเสียบสายชาร์จเอาไว้ และเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เอาไว้ เพื่อให้อัปเดตสำเร็จด้วยครับ แต่จากนี้ไปปัญหานี้จะหมดไปแล้วครับ ตั้งแต่ iOS สิบสามจุดหก และ iPadOS สิบสามจุดหก เป็นต้นไป Apple ได้เพิ่มตัวเลือกในการอัปเดตมาให้เลือกใช้ครบครันเลยครับ ป้องกันทั้งการดาวน์โหลดไฟล์มาเก็บไว้ในเครื่อง ให้เปลืองหน่วยความจำในเครื่อง และยังสามารถปิดการอัปเดต iOS หรือ iPadOS โดยอัตโนมัติได้ง่ายๆอีกด้วย หมดปัญหาที่คาใจกันมานานแล้วครับ เราไปดูวิธีง่ายๆในการปิดกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะทั่วไป จากนั้นแตะรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ เพื่อนๆจะพบกับคำสั่งใหม่ นั่นคือกำหนดรายการอัปเดตอัตโนมัติ เมื่อแตะเปิดเข้าไปก็จะเห็นคำสั่งใหม่เพิ่มเข้ามาครับ นั่นคือดาวน์โหลดรายการอัปเดต iOS การเปิดสวิตช์นี้เอาไว้ จะทำให้ iPhone iPad หรือ iPad Pro ของเรา ดาวน์โหลด iOS เวอร์ชันใหม่ที่มีผ่าน Wi-Fi มาเก็บไว้ในเครื่องโดยอัตโนมัติครับ แต่ถ้าปิดสวิตช์นี้เอาไว้ ก็จะไม่มีการดาวน์โหลด iOS มาเก็บเอาไว้ ไม่เปลืองหน่วยความจำในเครื่อง และหมดห่วงว่าเครื่องของเราจะถูกอัปเดตโดยไม่รู้ตัวครับ ถัดลงมาคือคำสั่งติดตั้งรายการอัปเดต iOS การทำงานของคำสั่งนี้จะเหมือนกับคำสั่งรายการอัปเดตอัตโนมัติใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้าครับ นั่นคือจะทำการติดตั้ง iOS ที่ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในตอนกลางคืนโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ด้วยคำสั่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้ทำให้เพื่อนๆเลือกได้แล้วครับ ว่าจะปิดการดาวน์โหลด และไม่ต้องอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่เลยก็ได้ หรือดาวน์โหลดมาเลย แล้วอัปเดตอัตโนมัติ หรือดาวน์โหลดมาเก็บไว้ก่อน จะอัปเดตอัตโนมัติหรือไม่ ค่อยเลือกกันอีกที ตอนนี้เลือกใช้กันได้อย่างยืดหยุ่น อย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อนแล้วครับ ปิดการอัปเดต iOS ได้ง่ายๆแล้ว ดีขึ้นเยอะเลยครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS สิบสามจุดหก หรือ iPadOS สิบสามจุดหก ขึ้นไป สามารถไปปิดกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ